สวัสดีครับ ที จี dump truck ครับ วันนี้ครับ เอส เค หกศูนย์ ขีดหนึ่งหรือว่าเจ้ามักทีครับ ตักดินใส่ดัมครับ ตอนนี้กำลังตักใส่เจ้าเอ่อ น่าจะเป็น Hino เอฟ ซี หรือเปล่าครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงเครื่อง เจ โอ เจ็ด เจ โอ ห้า ดี น่าจะใช่นะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องสี่สูบครับ สี่สูบหรือห้าสูบน่าจะเป็นห้าสูบครับ สี่คันนี้รถอ่าคัสซีนอกครับเอามาต่อดัมเองครับของลุงนิดครับ เดี๋ยวเรา ไปดูการตักดินใส่ดัมเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้เราได้จกดันวิ่งครับเลย เลยสามารถได้ถ่ายได้ครับ ผู้บรรยายก็บรรยายไม่ค่อยถูกครับนานๆจะได้ถ่าย YouTube สักทีหนึ่งครับ ตักโดยจานอุดเหมือนเดิมครับแดดร่มลมตกครับ โอ้ ไปไกลๆครับเดี๋ยวคนขับจะไม่กล้าสวิงครับ ดูกันเพลินๆครับตักดินใส่ดัมดินน่าจะหนืดพอสมควรครับ คันต่อไปครับจอดเทียบรอครับ โอ้ฝุ่นเยอะเลยครับ อากาศเย็นสบายสงสัยฝนจะมา เอาครับบีบแตรแล้วครับบีบแตรแล้วครับ คันต่อไปก็จะเป็น อ่าดูดูดูนี่แป๊บหนึ่งกันครับอ่าโหลดรถคันต่อไปก็จะเป็นแคนเตอร์ครับแคนเตอร์ร้อยแรงครับ เฟือง อ่ายางแปดสองห้าขอบสิบหกครับ เฟืองตัวนี้น่าจะเป็นหกสี่หนึ่งถ้าถ้าจำไม่ผิด หกสี่หนึ่งครับ รถดั้งเดิมครับตั้งแต่ออกรถแมคโคร ตั้งแต่เล่นรถดำมาครับคันแรกเลยครับคันนี้ อยู่กับผมมาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วครับ คันอื่นปล่อยไปหมดครับเวียนไปเวียนมาเหลือคันนี้คันเดียวครับที่อยู่ เพราะว่า ประหยัดครับ ถือว่าประหยัดอยู่ครับ วันนี้เรามาทำ แลนด์มาร์คให้เจรันครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆนี้ผมถ่ายให้ดูรอบๆจะเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นสถานที่เช็คอินแห่งใหม่แห่งอำเภอประโคนชัยครับ เพิ่งเริ่มทำได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ คล่องแคล่วว่องไวเหมือนเดิมครับ เอส เค หกศูนย์ หนึ่ง แต่เจอดินหนืดนะครับ ตักเต็มเต็มอุ้งครับจานอุด โอ้ตรงนี้ก็ฝุ่นครับ ผมขยายบุ้งกีมาก็ใส่ไม่กี่ตักครับถือว่าบุ้งกีพอสมควรครับ บุ้งกีอาจจะเล็กกว่าเจ้าเล็กพริกขี้หนูของชาติเจริญทรัพย์นิดหนึ่งครับ ผลิตมาจากบริษัทเดียวกันครับที่เดียวกันครับ ทีมงานเก่า บายช่าง ช่างกล้องครับบุ้งกี ห้านาทีกว่าครับอีกประมาณ สองสาม ตักก็น่าจะเต็มได้บีบแตรครับ เอาละครับ ห้านาทีกว่าโอเคครับสำหรับ เอส เค หกศูนย์ หนึ่ง Mark ทรี ตักดินใส่ดัมอา แคนเตอร์ร้อยแรงครับต่อไปด้วย ฮีโน่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ